You know I'm gonna get.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ <coughs> ผม กำลังจะพาเพื่อนๆไป บ้านรักไทยนะครับ แม่ฮ่องสอนนะฮะ เอ่อ ก็ น่าจะ ถึงบ่ายๆนู่นนะครับ ตอนนี้ผม ออกออกเดินทางจาก เอ่อปตทวังเจ้านะฮะ ปตทวังเจ้าเอ่อ ก่อนถึงแยกแม่สอดนะฮะ ก็เมื่อคืนขี่รถไม่ไหว มันมันหนาวด้วยแล้วก็ดึกแล้ว แล้วก็เลย <coughs> นอนพักผ่อนซะที่นี่เลย จะได้แบบ พักผ่อนเอาแรง จะได้ขี่รถยาวๆ เพราะวันนี้เราไปอีกประมาณ สี่ร้อยโลนะครับ สี่ห้าร้อยโลครับ ไปถึงนู่นนะครับ บ้านรักไทยก็คือสุดขอบ แม่ฮ่องสอนด้านซ้ายติดพม่าเลยนะฮะ เส้นทางวันนี้นะครับ แต่เราจะวิ่งเส้น เอ่อ แม่สอดนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไป แม่สอด อ่า แล้วก็ตัดเข้า แม่สอดแม่เสลียง อ่า วิ่งวนขึ้นด้านบนนะนะฮะ <coughs> ก็เส้นทางนี้ผมไม่เคยไปนะครับ ปกติผมถ้าเกิดไปแม่ฮ่องสอนผมจะขึ้นไปเชียงใหม่ แล้วก็เข้า เข้าเอ่อปายแล้วก็เข้าแม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ยครับ เข้าเอ่อจะเป็นเส้นด้านบน ไอ้เส้นนั้นจะโค้งน้อยกว่า โค้งน้อยกว่านะฮะ แต่ว่า <coughs> พอดี วันนี้มากับ Forza ก็เลย อยากจะ ลองเส้นใหม่ๆดูครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอแม่สอดนะครับ แม่สอด ก็ อีกประมาณแปดสิบกว่าโลมั้งครับเก้าสิบโลมั้งจำไม่ได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเส้นหมายเลขสิบสองเนี่ยนะครับ อ่า ก็ตั้งแต่ไปสุดแม่สอดแล้วเดี๋ยวจะมีแยกไปแม่เสลียงเลี้ยวขวาไปนะครับ เพราะคราวที่แล้วที่ผมมาที่เนี่ย เส้นนี้นะครับ ก็คือผมไปอุ้มผางพอไปถึงแยกแม่สอดเนี่ยเราต้องเลี้ยวซ้าย ไปไปทางอุ้มผางพบพระแต่คราวเนี้ยเราจะเลี้ยวขวาไปแม่เสลียง ขึ้นแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ เอ่อ เลาะชายแดนนะฮะ นะครับเริ่มเข้าสู่สายหมอกแล้วครับ เส้นแม่สอด ตากนะครับ มุ่งหน้าแม่สอด เห็นไหมครับ หมอกเพียบ โอ้โห มองแทบไม่เห็นเลยครับนะครับ ค่อยๆไปครับ อย่าขับเร็วครับ สุดยอด ครับ ตอนนี้เปิดไฟตัดหมอกแล้วครับ จริงๆวันนี้เปิดไฟตัดหมอกครับเป็นเป็นไฟสปอตไลท์ ก็ขี่ไป เอาความฟินมาฝากเพื่อนๆนะครับ ไม่เห็นอะไรเลยนะฮะสุดยอดมาแล้วครับ นี่เลยครับ ของจริงครับผม ขับช้าๆ ไม่ต้องรีบครับ บรรยากาศฟินๆอย่างนี้เราต้อง อยู่กันสักพักหนึ่ง พลาดไม่ได้จะต้องเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับ โหเหมือนขี่รถทะลุเมฆขึ้นมาเลยครับ สุดยอดครับ ไม่มีอะไรฟินไปกว่านี้แล้ว นี่ขนาด แม่สอดนะครับ แม่ฮ่องสอนจะขนาดไหน เวลาตอนนี้ประมาณแปดโมง แปดโมงเช้านะครับ หมอกยังขนาดนี้ครับ นี่เราวิ่งกลางคืนเนี่ย โอ้โห ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องสืบเลยครับ มองไม่เห็นครับ เผลอๆจะลงข้างทางเอาได้ง่ายๆนะครับ เพราะมองไม่เห็นทางครับ ตอนนี้ อุณหภูมิหน้ารถอยู่ที่ สิบเจ็ด องศานะครับ โอ้ สวย ไอน้ำมาเกาะตรง ชิวครับ แสดงว่าเย็นมาก ถึงแล้วนะครับ อันนี้คือแยกแม่สอดเป็นวงเวียนนะครับ เราต้องวนขวาไปทางแม่ละมาดนะครับ พอมาได้สักพักหนึ่ง ก็จะเจอ ก่อสร้างนะครับ เส้นทางนี้ ผมผมไม่เคยมาเหมือนกัน ครั้งแรก ก็ ไม่เคยรู้ว่าเป็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ มาเสี่ยงดวงดูครับ การท่องเที่ยวนะครับ ไม่ได้อยู่ที่จุดหมายนะครับอยู่ที่ระหว่างทางที่เราเจอเนี่ยครับจะเป็นประสบการณ์ให้เรา บางคนอาจจะถามว่าทำไมไม่วิ่งเส้นเมนหลักล่ะ ขึ้นไปเชียงใหม่ แล้วตัดเข้าแม่ฮ่องสอน เออ คือผมก็เคยไปอยู่นะครับเส้นนั้นฮะ เออ แต่แผนผมปีคราวนี้ผมจะวิ่งจากข้างล่างไป ขับรถเลนสวนก็ต้อง ต้องระวังมากกว่าเดิมอีกครับเพราะว่า มี พวกที่ ไม่ดูอะไรเลยอะครับขับรถมองแต่ข้างหน้าอย่างเดียวไม่สนใจโลกมนุษย์นะฮะ ทำให้ ผู้ร่วมทางคนอื่นก็ลำบากนะครับ ก็ เราก็ต้องดูแลตัวเองครับ ขอไปต่อพักนึงนะครับอันนี้จะเป็น <coughs> เส้นทางหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ทางหลวงหนึ่งศูนย์ห้า เดี๋ยวเราวิ่งไปเส้นนี้อีกสักระยะหนึ่งแล้วก็ไปต่อกับหนึ่งศูนย์แปด แล้วก็ใช้หนึ่งศูนย์แปดยาวถึงแม่ฮ่องสอนเลยครับ เส้นนี้ก็จะเหมือนกับขี่รถในประมาณเขาใหญ่อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบฝั่งซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นป่าไม้ไอ้ป่าทั้งนั้นเลย เหมือนเราวิ่งขี่อยู่ในป่านะครับ เส้นนี้แนะนำให้มากลางวันนะครับ กลางคืนน่าจะเปี่ยว เปี่ยวมากเพราะเป็นเส้นเลาะชายแดนนะครับ ก็จะมีชาวบ้านเล็กนานๆทีจะมีรถ สัญจรไปมา เวลาจะไปนู่นไปนี่เราก็ต้องให้สัญญาณนะฮะ ให้สัญญาณกับคนอื่นด้วยว่าเราจะไปนะเรามาใกล้แล้วนะ แตรนี่ผมก็ทำแตรใหม่มาเพราะเสียงแตรของ Forza เนี่ย มันจุ๋มจิ๋มมากเลย เบา แบบไม่มีใครสนใจแต่ถ้าเกิดแบบพอจัด แตรบอส เข้าไปเนี่ยอันนี้ผมทำที่ร้านพี่ชิวนะ ซี วี จี สติกเกอร์แรปนะครับ เอ่อเสียงแบบ เหมือนยิ่งเหมือนกับรถใหญ่อ่ะอ่า บีบทีนึงคนคนก็จะหันมองอ่ะแต่ผมลองบีบไปดูนะ เห็นไหมมันก็จะแบบ เออ เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเองไม่ใช่จะเอาเท่อะไรนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับให้คนอื่นเขารู้ว่าเรามาแล้วนะครับเพราะว่า เห็นว่าเรา <coughs> เห็นไฟเราอยู่ไกลๆแต่แบบแป๊บเดียวมันก็ถึงแล้วนะครับ ความเร็วมันก็ เร็วกว่ามอเตอร์ไซค์เล็กสักหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้เร็วเหมือนพวกบิ๊กไบค์หรอกครับแต่ว่า เออ สร้างความปลอดภัยนะครับ ยังไงครับเส้นนี้ดูภูเขาข้างหน้าแล้วก็ทางลงลึกๆครับ แล้วก็ผ่อนซะหน่อยไม่ต้องรีบ ลงอย่างเดียวนะครับเกียร์ต่ำ อย่างสกูตเตอร์เราเนี่ยไม่มีเกียร์ครับทำไงได้ครับก็ต้องนี่ครับ ชะลอ ชะลอให้คลัตช์จับ เนี่ยครับผมจะเติมคันเร่งนิดๆหน่อยๆ ให้รู้สึกว่าคลัตช์มันจับนะครับ วิ่งเส้นนี้มันจะไม่เหมือนกับเส้นแม่สอดนะเพราะเส้นแม่สอดเนี่ยมันจะเป็นเลน มันจะเป็นเอ่อสี่เลน รถจะไม่มีสวนกัน มัน แต่อันเนี้ย เราจะแถไปหาเขาไม่ได้นะครับ เราต้อง ขับช้าลงเลยฮะ ถ้าไปเร็วเกินไปเดี๋ยวมันจะไปแถไปหา กินเลนไปหาเขาเดี๋ยวมันจะชนกัน ระหว่างทางก็เจอ Forza หนึ่งคัน ตัวนี้เป็น Forza สามห้าศูนย์ ตัวใหม่กว่าครับ ของเราจะเป็นสามร้อย ก็ ขี่ตามหลังพี่ไปดีกว่าจะได้ไม่เหงา เขามาสองคนทะเบียน กำแพงเพชร อืม เขาขี่ชิลมากเลยสามร้อยห้าสิบกำลังเหลือๆส่วนของเรา ก็ตามสภาพครับสามร้อย สามร้อย แต่ก็ใจถึงครับผม ก็สองข้างทางตรงนี้ก็จะเป็น อ่าอยู่บนยอดเขานะครับ ก็มีบ้านของชาวบ้าน เอ่อ ปราบปราบอยู่ริมทางนะครับ ก็ เป็นเส้นทางที่สวยนะถ้าเกิดต้องถ้าเกิดเราไม่รีบไป ไปไหนอะ เส้นเนี้ยขี่เรื่อยๆชิลชิลกินลมไปเรื่อยครับ ทางสวย มีแค่สองโค้งแล้วนะครับ ซ้ายกับขวา ไม่ต้องนับนะครับไปทั้งหมดทั้งหมดจะกี่โค้ง ซ้ายทีขวาทีประมาณนี้ครับเลาะไปตามไหล่เขา ตอนนี้เริ่มจะเมาโค้งแล้ว <laughs> เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ทางตรงๆก็จะได้แซงรถเก๋งไป เพราะว่าทำให้เรารู้สึก ล้าขี่ตามหลังรถใหญ่มันรู้สึก เสียจังหวะจังหวะมันเสียจังหวะหมดเลย อ่านี่นะครับ นี่คือเส้นทาง เข้าบ้านรักไทย แล้วก็ปางอุ๋งนะครับเข้าเส้นเดียวกัน ก็จะชันนิดหนึ่ง ก็จะชันนิดนึง เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อย จริงมันประมาณยี่สิบเอ็ดกิโลอ่ะ จากปากทางเอ้ยประมาณยี่สิบกว่ากิโลจากปากทาง อืม แต่ว่าเอาไว้ดูเส้นทางว่า ประมาณไหนแต่ทางสบายทางลาดยางเรียบกริบเลย นี่นะครับ บ้านรักไทย บ้านรวมไทยปางอุ๋ง มาทางนี้ บ้านรวมไทยบ้านรักไทย
ถึงแล้วนะครับ ปางอุ๋ง เคยมาแล้ว รอบนี้ไม่ได้กาง ตอนนี้เขาจำกัด จำกัดคน จำนวนคนก็ดีขึ้นเยอะ มันไม่เยอะ อันนี้น่าจะเป็นเต็นท์ของอุทยาน เดี๋ยวลงไปดู เดี๋ยวลงไปดู น้ำ เสียดายอะ เสียดายไม่ได้ เสียดายที่เขาไม่ให้กางเต็นท์เต็ม อืม มาเที่ยวเฉย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อย ค่อย ค่อยมาดู
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ บ้านรักไทย โหเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น บ้านรักไทยนะครับ ดูนะครับ ความสวยงาม ที่ซ่อนอยู่ในหุบเขา อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น รีสอร์ทที่ ดังมาก อันนี้ก็ใช่ต้าเราซื้อก็ ดังมาก แต่ส่วนใหญ่จะเต็มหมดนะฮะ วายเนี่ยเนี่ยตัวนี้ก็ สวย อ่ากับแก้มเพียบ เดี๋ยวขี่วนด่วนเพราะว่า ไม่รู้ว่าที่ที่พักอยู่อยู่ไหน
บรรยากาศยามเช้า บ้านรักไทย หมอกบนสายน้ำ สวยๆ